บรรยากาศช่วงนี้ test เสียงนะครับ อยู่ที่บ้านยาง แฟนพันธุ์แท้มาเยอะมากเลยครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อาหมิงซาวไลท์สุรินทร์ซื้อขายรับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองทุกชนิด สนใจ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง รับจัดชุดรับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า ร้านเฮงซาวแอนด์ไลท์จังหวัดขอนแก่นจำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้ง มือหนึ่งและมือสอง รับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด สนใจ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สาม สาม เจ็ด
บรรยากาศช่วงนี้คนเยอะมากเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับผมบรรยากาศช่วง test เสียงเริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้พี่รุธก็เริ่ม sound check แล้วครับ บรรยากาศช่วงนี้ผมพาพี่น้องมาชมการเทสเสียงครับ งานทำบุญประจำปีหลวงพ่อพานะครับ ฝั่งนู้นลิเกก็เริ่มที่จะ sound check เหมือนกันนะครับบรรยากาศช่วงนี้ ชนกันนะครับผมแต่ว่าหนังจะหันหนีนิดหนึ่งนะครับ แฟนพันธุ์แท้เยอะมากครับบ้านยาง มาทีไรนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้ แสงทองภาพยนตร์ ตอนนี้รู้สึกว่า ตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งขวาจะมีปัญหานะครับ น่าจะเป็นที่สเปคคอนหรือเปล่านะครับ บรรยากาศช่วงนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับผม งานประจำปี ตอนนี้ก็ เสียงก็สนั่นหวั่นไหวทั้งวัดเลยครับ ทั้งทีมงานสตาร์กรุ๊ป ฮะ อ๋อ นี่บเจ้าภาพ ครับผม อ๋อ นี่ว่าเจ้าภาพหลักวันนี้ ขอบ ครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวยครับ ตอนนี้กำลัง ทีมงานไปดูนะครับ ในส่วนของ ตู้ลำโพงเบสนะครับ รู้สึกว่าเสียงจะเบาไปนิดหนึ่งนะครับ กำลังไปเช็คดูอยู่ โอ้ คนดังอีกแล้ว วินัยภาพยนตร์ <laughs> แต่แฟนพันธุ์แท้เยอะมากครับวันนี้ร้านค้าค่อนข้างที่จะเยอะครับพี่น้องก็เลยชิด มานิดนึงครับ มีคนอยู่ด้านหลังหมดเลย เฮ้ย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  เราต้องมาแล้วมาครับผม อ่ะโมตีเลย มาแล้วไม่ต้องคุยกัน
อ้อแออ้ออา ว่ารักน้องนักหนา น้องรักพี่มากมาย อยากจะต้องอยู่เมืองใต้